กรุงศรีแตกแล้ว กรุงไทยก็แตก ธกสก็แตก กรุงไทยนะครับ กรุงศรีธกสกรุงเทพไทยพาณิชย์แตกนะครับ ไม่ใช่พม่าไปตีแตกนะครับ แต่ คนไทยเนี่ยนะครับ ไปมุง ไปกดเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โอ้โหครับ สามวันแรกนะครับ ในการแจกเงินสดนะครับ หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลนะครับ ธนาคารแตกนะครับ เงินเกลี้ยงตู้ ไม่มีให้กดเลยครับ สร้างความผิดหวังให้กับพี่น้องชาวไทยในกลุ่มแรก นะครับ ก็มารอลุ้นว่าธนาคารเนี่ยจะเติมเงินให้ทันหรือเปล่า โอเคครับ คลิปนี้เรามาคุยกัน ถึงเรื่องการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ในเฟสแรกนะครับ กรุงศรีแตกครับ สวัสดีครับ พบกับช่องสาระดีมีความรู้สู่วิทยาไทยครับ เกริ่นหัวนะครับ คลิปไฮไลท์บอกแล้วครับ กรุงศรีอยุธยาแตกแล้วนะครับ กรุงไทยก็แตกนะครับ คือธนาคารกรุงศรีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ธนาคาร อะไรอ่ะกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ นะครับ เกือบทุกธนาคารนะครับ ตอนนี้ประชาชนนะครับ มุ่งหน้านะครับ ไปหาท่าน มุ่งหน้า นะครับ เพื่อที่จะไป กดเงินจากท่านนะครับ ท่านละหรือคนละ หนึ่งหมื่น บาท อ่านะครับ ท่านต้องเติมตังค์ไว้ในตู้เนี่ย ให้เยอะๆ ให้เพียงพอกับพี่น้องประชาชนของเรา นะครับ ก็ไล่มาแล้วครับ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทุกธนาคารเนี่ยแตกล้นทะลักออกมานะครับ เข้าคิวกันแน่นเอียด เพื่อจะไปรอลงทะเบียนพร้อมเพย์ เพื่อจะไปรอทะเบียน อรอลงทะเบียนอะไรบัตรประชาชน อะไรต่างๆนะครับ หรือมือหรือแม้กระทั่งการ ไปถ่ายบัตรที่ว่าการอำเภอเนี่ย ประชาชนพี่น้อง กลุ่มแรกนะเฟสแรกเนี่ยก็ ไปถ่ายบัตรเปลี่ยนบัตรนะ ไปลงทะเบียนพร้อมเพย์ แต่หลายธนาคารที่ไอ้ลุงวิทย์พูดมาเนี่ยนะครับ จนให้ธนาคารนี่ นะครับ เจ๊งละนาวไปแล้วนะครับ เกือบทุกธนาคารนะครับ ภายใน สองวันสามวันที่ผ่านมาเนี่ยครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับ นะครับถ้าเราติดตามข่าวโซเชียลเนี่ยโอ้โหนะครับ ประชาชนนี่ให้ความ สำคัญมากในการ ไปกดเงินก็ คือบางคนได้ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับ เพื่อที่จะไปกดเงิน บางคนก็มาเข้าคิวกันรอยาวเหยียด เอารองเท้าไปวางเอาโน่นนี่นั่นกองอะไรเก้าอี้ไปวางนะครับ บัตรคิวนี่ไม่พอเลยครับ ตอนนี้บัตรคิวนี่ เจ้าที่ตำรวจต้อง เจ้าที่ตำรวจต้อง ไป บริการอำนวยความสะดวกให้ และเงินที่เข้าเนี่ย มันก็เป็นเฟสแรกเนาะเฟสแรกก็คือกลุ่มคนพิการแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือบัตรคนจนนั่นแหละ นะครับเรื่องลงท้ายด้วยศูนย์แล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะสามวันวันเนี้ย ข้ามไปอีกทีก็วันจันทร์นะลงท้ายด้วยแปดกับเก้า นะครับเจ้านี้ธนาคารครับไม่เป็นอันกินอันนอนครับเจ้าหน้าที่เนาะเจ้าหน้าที่ธนาคารตอนนี้นอนหลับไม่สนิทนะครับ จ้าละวันแล้วครับตอนนี้ อ่าบริการพี่น้องประชาชนนะครับสักก่อนจะเพิ่งนอนนะครับตอนนี้เดี๋ยวอีกสักไม่นานนะครับอีกอาทิตย์หน้าคงจะซากันแล้วแหละ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่วุ่นวายนะครับวุ่นวายพอสมควรวุ่นวายเยอะเลยแหละ นะก็คือวันนี้ความตั้งใจจะมาเล่าก็คือเรามาเล่าถึงที่มาของเงินเนาะ ที่มาของของเงินที่พ่อแม่พี่น้องที่เป็นอดตลับขับตะนอนเนี่ยไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเนี่ยไปต่อคิวขับรถตั้งสิบกิโลยี่สิบกิโลเนี่ยบางคนก็สมหวังบางคนก็ไม่สมหวังคือบางคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ไม่ได้ ก็มีนะ บางคนก็ได้ อ่าก็มีร้องห่มร้องไห้กันนะครับก็ ไม่รู้จะว่าไงเนาะมันลุงวิทย์ก็ไม่ได้เป็นคนโอนให้เนาะถ้าลุงวิทย์มีเงินเยอะขนาดนั้นก็คงให้ทุกคนนั่นแหละ นะครับก็คือเนื้อหาจะพูดก็คือวันนี้ก็คือเงินที่รัฐบาลมาแจกนะครับ อันนี้ไม่ได้ดราม่านะครับ ก็คือเป็นเงิน อ่าอ่าไม่ใช่เงินของพรรคเพื่อไทยนะครับ อ่าไม่ใช่เงินของพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่เงินของนายกอุ๊งอิ๊งไม่ใช่เงินของ อดีตนายกทักษิณ นะครับไม่ใช่เงินพรรคใดๆ พรรคร่วมรัฐบาลหกเจ็ดพรรค นะครับ แต่มันเป็นเงิน นะครับของประเทศของเราของการเสียภาษีของผู้ที่ทำงานผู้ประกันตนต่างๆ ผู้มีเงินเดือนว่ากันเถอะครับอย่างลุงวิทย์มีเงินเดือนก็เสียภาษีปีละหมื่น คนไหนมีรายได้เข้าบัญชีมีรายได้ที่จดทะเบียนยื่นเสียภาษีเนี่ยกับสรรพากรเนี่ย นะครับนั่นแหละครับ เขาก็จะดูว่า เงินเข้าแต่ละปีนี่กี่แสนกี่แสนเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการหักแล้วก็คืนรัฐบาลไป นะครับดังนั้นเงินที่ให้พ่อแม่พี่น้อง คนละหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยผู้ยากไร้ไม่ใช่ผู้พิการแล้วก็ผู้บัตรคนจนเนี่ยนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย นะครับก็เป็นเงินภาษีของ ประชาชนในประเทศนี่แหละนะครับอันนี้คือพูดให้เข้าใจเนาะไม่ได้ดราม่าอะไร นะครับ นะไม่ใช่เงินพรรคการเมือง นะบางคนผู้เฒ่าผู้แก่จะเข้าใจว่าขอบคุณนายกโอ้โหขอบคุณ รัฐบาลไทยที่แจกเงินอันนี้ก็ถามว่าขอบคุณผิดไหมมันไม่ผิดหรอกครับ แต่บางทีท่านไม่รู้เนาะ ว่า เงินเนี่ยมันมายังไงไปที่มาที่ไปเงินเป็นยังไงเนาะถ้าได้เงินก็คือได้เงินแล้วก็ดีใจนะเข้าใจคนแก่เนาะ ก็มันมี อ่าเลสไนนะครับมันมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะคือให้ให้เงินหมื่นไปเนี่ย มันเป็นการหวังผลประโยชน์ ในการทางการเมืองหรือไม่อย่างไร ใช่ไหม ในการเลือกตั้งคราวหน้าใช่หรือเปล่า อย่างเงี้ย ซึ่งหาหาเสียงกับ บุคคลกลุ่มเปราะบางใช่หรือไม่ นะอันนี้ก็ไปคิดเอาเองนะครับลุงวิทย์เป็นชี้แนะเนาะ อ่าดังนั้นเราก็จะเห็นว่าวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ พี่น้องประชาชนของเราเนี่ยโอ้โหนะครับ ให้ความตื่นตัวแล้วก็ให้ความสำคัญกับเงินหมื่นมากเพราะทุกคนอยากได้ คืออ่าคนที่ลงทะเบียนประมาณสามสิบกว่าล้านคน นะครับแต่ว่า รัฐบาลก็คงไม่มีเงินแจกครับคือคือจริงถ้าเราเข้าใจการคลังเนี่ยการเงินการคลังจะเข้าใจว่ารัฐบาลไม่ได้มีเงินมากองไว้ เป็น แสนแสนล้านนะครับ คือมันมี งบประมาณของแต่ละปีไม่เหมือนกันกันยายนเนี่ย สิ้นปีงบประมาณเนี่ยนะครับกันยาเนี่ย ถ้าเงินที่รัฐบาลมาแจกคือเงินของปีหกเจ็ด ปีงบประมาณเก่าที่มันค้างอยู่ คือสามารถจ่ายเงินสดได้ แต่ที่บอกว่าจะแจกเฟสสองเฟสสามเนี่ยคือมันเป็นงบประมาณใหม่คือปีหกแปดคือตั้งแต่ตุลาขึ้นไปเนี่ยไปถึงนู่นในกันยาปีหน้าเนี่ยหกแปด นะครับมันจะมันจะคาบเกี่ยวกันอย่างนี้ นะครับประชาชนไม่เข้าใจว่าเอาเงินแสนมาแจกแจกแจกมันไม่ใช่คือมันเกี่ยวกับงบดุล นะครับ เกี่ยวกับการเงินการธนาคารด้วยไม่ใช่ว่าคุณจะกู้มาแจกมันไม่ใช่คือเขาก็ศึกษาอยู่กับคนแจก คนที่จะ ไปฟ้องไปแล้วก็คือมันผิดกฎหมายมันก็มีอยู่ข้อที่ผิดนะครับอันนี้ก็เล่าให้เข้าใจคือเขาก็ไม่สามารถที่จะมาแจกแจกแจกเลยอันนี้ก็มันไม่ได้นะครับ นะก็โอเคครับก็ไม่เป็นไรก็เห็นความตั้งใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ตื่นแต่เช้าไป เข้าแถวอะไรก็ไปรอกดเงิน หมื่นดิจิตอลนี่แหละก็ไม่ใช่กดเงินหมื่นคือเงินสดนี่รัฐบาลเนี่ยนะครับโอนให้นี่แหละก็ยังเหลืออีก เฟสสองเฟสสามนะครับที่เป็นกลุ่มมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ค้างอยู่หลาย สิบล้านคน นะครับก็มารอลุ้นกันว่าจะโชคดีหรือหมานหรือไม่ ดังนั้นก็เมื่อคนที่ได้แล้วนะครับก็ เป็นกำลังใจแล้วก็ดีใจด้วยนะครับขอให้ท่านใช้เงินอย่างมีประโยชน์เนาะ สมกับที่เราได้เงินหนึ่งหมื่นบาท เพราะว่าอีกหลายคนที่เขาไม่ได้เขาอยากได้นะครับเมื่อท่านได้แล้วท่านก็อย่าไปเล่นเกมเติมเกมกินเหล้า ซื้อสารเสพติดหรือไปเที่ยวเตร่ นะครับขอให้ท่านเอาไปใช้อย่างมีประโยชน์ ใช้ซื้อข้าวซื้อกับข้าวให้ลูกไปโรงเรียน ใช้หนี้จ่ายค่าไฟ <coughs> จ่ายค่าไฟค่าน้ำ จ่ายค่าอุปโภคบริโภคต่างๆ ตอนนี้ให้ท่านใช้อย่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเพราะว่ามันเป็นไฟไม่ฟางนะครับ เงินหมื่นนี่คือตอนนี้คุณได้มาจริงมาเดียวคุณหมดแล้วนะครับบางคนได้มากดปุ๊บ เจ้าหนี้มันยืนรอรับหนี้ละสองพันสามพันเจ้านู้นสองพันเจ้านี้สามพันเจ้านี้สี่พัน เอาไปมาเหลือเงินติดกระเป๋าแค่พันเดียวสองพัน นะ มันเป็นไฟไม่ฟางแล้วทีเนี้ยแล้ววันพรุ่งนี้แหละครับ แล้ววันมื้อลืนวันต่อๆไปล่ะเมื่อเงินหมื่นมันหมดอ่ะ มันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงแบบไหนแล้วจะประชาชนอยู่ด้วยตัวของเขาเองยังไงและประชาชนจะแจกอีกเหรอหรือยังไง ในเมื่อมาแจกเงินแบบนี้แจกปุ๊บเงินก็ใช้หมดไป ประชาชนก็ไม่ได้มีการปลูกฝังที่จะไปต่อยอดอะไรได้เลย นะครับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับก็เป็นห่วง เนาะก็ไม่ได้ดราม่าไม่อยากให้มาดราม่าอะไรที่ลุงวิทย์มาพูดเล่าให้ฟังคือมาเล่าให้ฟัง นะครับก็ดีใจด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละลุงวิทย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เสียภาษีนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เป็นหน้าที่ของคนไทยอยู่แล้วส่วนพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเปราะบางที่ ไม่ได้เสียภาษีหรืออะไรต่างๆก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นสวัสดิการของท่านที่รัฐบาลพึงจะให้ท่านนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไร เนาะก็ใช้เกิดประโยชน์ก็แล้วกัน อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็ สั้นๆเนาะก็ ใช้เกิดประโยชน์นั่นแหละ เนาะ ใช้จ่ายอย่างมีสติอ่า ใช้จ่ายอย่างมีสตินะครับ นะ ก็ขอให้มีความสุขนะครับการใช้ชีวิตก็ขอให้ท่านทุกท่านดูแลสุขภาพใช้เงินอย่างให้เกิดประโยชน์อย่างที่รวิทย์บอกนะครับก็มันจะได้มีความสุขจะได้ไม่มีทุกข์ใช้หนี้ไปแล้วก็อย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาอีก ใช้ไปแล้วก็จบไม่ต้องไปเอามาอีกก็ทำมาหากินไปตาม เรานี่แหละตามชีวิตของเรานะครับอย่าไปกู้มาอีกไม่งั้นมันก็ไม่จบสักทีโดยเฉพาะหนี้นอกระบบเนาะ โอเคคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดติดตามลุงวิทย์ด้วยขอบคุณครับ